อาโจจ๊ะเอ โจเอมินตาครับ โจเอ จ๊ะเอ
เออคุณจะตัวจะเสย
จ๊ะเอ จุเอ จ๊ะเอ จ๊ะเอ จ๊ะเอเด็กน้อยน่ารัก ยิ้มหวานหน่อยลูก น้องมินตายิ้มหน่อยครับอ้าวจะขับรถเหรอครับปูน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  ปูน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  ปูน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  จุเอ จุเอครับ จุเอเด็กน้อย เด็กน้อยน่ารัก น้องมินตาบอก เด็กน้อยจุ๊บแป้งทอด เด็กน้อยจุ๊บแป้งทอด หยอกกับแม่อะลูก น้องมินตาห้าขวบแล้วครับ น้องเป็นเด็กอารมณ์ดีมาก ไม่งอแงครับ เป็นเด็กที่ไม่งอแง ยิ้มเก่ง มินตา นี่เด็กน้อย ยิ้มสิลูก
เมียวเมียวเมียว
ยิ้มง่วงนอนหรือยัง
เมียวเมียว
กินนมแล้วนะ กินนมแล้วนะครับ น้องกินนมแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ออกกำลังกายกับแม่ไหม
ไปไหนลูกไอ้นี่
ออกกำลังกายกับแม่ไหมมาเร็ว
ไปไหนครับ
วันนี้วันนี้พี่พี่พี่เชียร์ลีดเดอร์ทำยังไงนะพี่นักเรียนเชียร์ลีดเดอร์ทำยังไงนะ
โอ้ยอืม
หนึ่งอ่ะทำให้พ่อดูสิหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง
อืมเอ๊ะ
สองสามสี่ห้าห้า